EP นี้เกาะกระแสเรื่องแชร์ลูกโซ่ดีกว่า บิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ คุณจะเป็นลูกจ้างไปชั่วชีวิตหรอ มาลงทุนกับเราสิ คุณจะได้ผลตอบแทนเป็นเท่าตัวในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ยิ่งลงทุนเยอะก็ยิ่งได้มาก หรือว่าอยากจะมี Passive Income เข้ามาใช่ไหม พวกนี้จะเป็นประโยคที่คุ้นเคยกันดี อาจจะได้ยินเป็นคำเชิญชวนจากญาติสนิท คนสนิท เพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จัก หรือว่าเป็นการโฆษณาเชิญชวนในอินเทอร์เน็ต ที่มักจะชวนคนหนุ่มสาวนั้นที่มีความฝันที่อยากจะรวยอย่างรวดเร็ว โดยให้เงินทำงานแทนตัวเอง ก่อนที่จะพบว่าโครงสร้างธุรกิจเนี้ยไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อย่างแท้จริง แต่เป็นการเอาเงินของนักลงทุนรุ่นหลังนั้นมาจ่ายให้กับนักลงทุนรุ่นแรกๆเป็นทอดๆ เข้าลักษณะเป็นการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และคนที่ทำให้การฉ้อโกงลักษณะแบบนี้เป็นที่แพร่หลายจนชื่อของเขานั้นใช้คำว่า Ponzi Scheme ก็คือชาลส์ พอนซี่ บิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ นักประวัติศาสตร์พบว่าการฉ้อโกงลักษณะแบบนี้มีกันมาอย่างน้อยเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 17 แล้ว แต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายแล้วก็ตกเป็นข่าวเท่ากับกรณีของชาลส์ พอนซี่ พอนซี่เนี่ยเป็นชาวอิตาลี เกิดในครอบครัวที่ยากจน คบเพื่อนที่เอาแต่กินเที่ยวเล่นไม่ทำงานไม่เก็บเงิน ครอบครัวก็เลยบอกว่างั้นไปแสวงหาโชคที่อเมริกาละกัน เผื่อว่าไปเป็น American boy แล้วจะได้ส่งเงินมาช่วยที่บ้านบ้าง พอเดินทางไปถึงบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ที่อเมริกาในปี 1903 เนี่ยด้วยเงินติดตัวแค่เพียง 2.5 ดอลลาร์เท่านั้น เขาก็เริ่มต้นหาเงินด้วยการเป็นเด็กล้างจาน แล้วก็ค่อยๆขยับไปเป็นพนักงานเสิร์ฟ แต่ก็ถูกไล่ออกเพราะว่าดันไปโกงเงินทอนของลูกค้า จากนั้นก็ไปสมัครไปเป็นผู้ช่วยพนักงานประจำธนาคารสำหรับผู้อพยพชาวอิตาเลียน ที่ชื่อว่าบองโกซารอสซี ซึ่งที่เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนความคิดทางการเงินและก็กลยุทธ์การฉ้อโกงในหัวของเขาทันที เพราะนโยบายธนาคารแห่งนี้เนี่ยเป็นการให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากถึง6%ซึ่งขณะนั้นเนี่ยถือว่าสูงมากกว่าธนาคารอื่นๆทั่วไปถึง2เท่า เบื้องหลังก็คือธนาคารนั้นน่ะนำเงินฝากของลูกค้ารายใหม่ไปจ่ายค่าตอบแทนในรูปแบบอัตราดอกเบี้ยที่สูงให้กับรายเก่า จนธนาคารนั้นไม่สามารถจ่ายได้อีกต่อไป เจ้าของธนาคารก็เลยปิดธนาคารแล้วก็หอบเงินหนีไปเม็กซิโกพร้อมกับเงินที่ล่อลวงจากเหยื่อรายอื่น พอนซี่นั้นรับรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นประโยชน์จากกลยุทธ์อันนี้ และก็นำโมเดลอันนี้มา adapt กับธุรกิจที่เขาคิดค้นขึ้นมาภายหลัง ก็คือเป็นการเก็งกำไรจากส่วนต่างราคาของตั๋วที่ใช้แลกซื้อสแตมป์ต่างประเทศ ซึ่งมีราคาที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศที่เรียกว่า International Reply Coupon หรือ IRC แต่ภาษาไทยเนี่ยเขาแปลว่าวิไมบัตร ยกตัวอย่างเช่นให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าพอนซี่นั้นต้องการที่จะตอบกลับจดหมาย เขาก็ต้องนำคูปองเนี้ยไปแลกซื้อสแตมมา ซึ่งราคาที่ซื้อคูปองยุโรปเนี่ยอยู่ที่ 10 บาท แต่เมื่อเอามาแลกเป็นสแตมที่อเมริกาก็จะได้ราคา 20 บาท ตัวเลขนี้แค่สมมุติขึ้นมาให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือกินส่วนต่าง พอนซี่เห็นช่องโหว่ตรงนี้เป็นช่องทางในการทำเงิน แล้วก็ทำให้เขารวยได้แน่นอน จึงเริ่มประชาสัมพันธ์เชิญชวนคนมาซื้อ IRC และก็บอกว่าจะให้ผลตอบแทนสูงถึง50%ภายใน 45 วัน แล้วก็100% เลยนะ ภายใน 3 เดือน ช่วงเดือนแรกๆนั้นมีคนตัดสินใจร่วมลงทุนเพียง 15 คนเท่านั้น แต่ว่าทุกคนนั้นได้ผลตอบแทนตามคำเชิญชวนจริงๆ ข่าวการลงทุนของพอนซี่ก็กระจายไปอย่างรวดเร็วทำให้คนนั้นสนใจมาลงทุนจาก 15 คน เพิ่มเป็น 15,000 คน ในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง มีเงินหมุนเวียนนั้นราวๆ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน รายได้ที่มหาศาลจากเหยื่อนี้ทำให้เขานั้นกลายเป็นเศรษฐี นำเงินไปกว้านซื้อที่ดิน แมนชั่นสุดหรู รถยนต์ราคาแพง แถมมีบริจาคให้กับการกุศลแล้วก็สนับสนุนองค์กรศาสนาอีกด้วย ข่าวการลงทุนของพอนซี่นั้นที่ได้รับผลตอบแทนสูงนั้นก็กระหึ่มไปในโลกของนักลงทุน แล้วก็ยังไปที่จับจ้องของบรรดาหนังสือพิมพ์ในบอสตันอีกด้วย นักข่าวได้ทำการตรวจสอบเส้นทางการทำธุรกิจของพอนซี่ก็พบว่าสำนักงานไปรษณีย์ของสหรัฐนั้นยืนยันแล้วว่าไม่มีปริมาณของ IRC จำนวนมากขนาดนั้นที่ถูกซื้อขายไปทั้งในสหรัฐหรือว่าในต่างประเทศ เพราะว่าแคเรนนักข่าวนั้นทางด้านการเงินประเมินแล้วว่าการที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนขนาดนี้จำเป็นจะต้องมีการซื้อขาย IRC สูงถึง 160 ล้านใบ แต่ว่าในระบบมีกันแค่ 27,000 ใบเท่านั้น ถ้าธุรกิจนี้ทำรายได้ดีจริงๆ ทำไมพอนซี่ไม่เคยนำเงินของตัวเองนั้นมาลงทุนในธุรกิจนี้เลย นักข่าวนั้นได้เรียบเรียงหลักฐานแล้วก็เหตุการณ์มาตีพิมพ์ลงในนิตยสารทางการเงิน เจ้าหน้าที่รัฐนั้นจึงเข้ามาตรวจสอบธุรกิจของพอนซี่ก็พบว่าธุรกิจของเขานั้นแค่เป็นการนำเงินของนักลงทุนรายใหม่มาจ่ายคืนให้กับนักลงทุนรายเก่าวนซ้ำๆไปเรื่อยๆ แชร์ลูกโซ่แชร์นี้มีอายุแค่ 9 เดือนเท่านั้น เมื่อจำนนด้วยหลักฐานพอนซี่จึงยอมรับผิดและถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงทางไปรษณีย์ มูลค่าความเสียหายที่ถูกประเมินในปี 1920 นั้นมีมูลค่าประมาณ 20 ล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งคิดมูลค่าในปัจจุบันนั้นก็ราวๆ 314 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 10,000 ล้านบาทไทย พอนซี่นั้นถูกดำเนินคดีได้รับโทษจำคุกเป็นเวลา 5 ปี แต่ว่าติดคุกจริงๆ แค่ 3 ปีครึ่ง จึงได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ถูกเนรเทศกลับไปอิตาลีในปี 1934 เพราะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองของสหรัฐ บั้นปลายในวัย 66 นั้นตาก็เกือบบอดสนิท เป็นอัมพาตครึ่งซีก แล้วก็เสียชีวิตในปี 1945 ความเสียหายที่เป็นวงกว้างและมูลค่าเงินที่มหาศาล จนมีการเรียกขานการล่อลวงผู้คนด้วยรูปแบบธุรกิจแชร์ลูกโซ่นี้ว่า เป็นแผนร้ายของพอนซี่หรือพอนซี่สคีมนับแต่นั้นเป็นต้นมา